ไป
เออรถพาเวลได้เลยที่เราเจอ
อ่ะ
ฮะ
คุณก็พอไปปีแรกนะ
<laughs>
หรอ
มาเริ่มปีสองแล้วเหรอ
ใช่ปีสอง
เป็นไงบ้างคะปีที่สอง
เออ
สนุกนะปีนี้ก็แบบ
นี่เริ่มแล้วเหรอนี่เริ่ม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
หรอสวัสดีครับ
ปีนี้ก็หนาแน่นหนาแน่นเหมือนเดิมแฟนๆอ่ะ แล้วก็เราอ่ะตอนนี้เราจะลุ้นว่าเราจะได้ไปต่อหมายถึงว่าคราวที่แล้วเราไปหาเด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้าก็แบบว่ากระโดดก่อนเราแบบเต็มที่เลยน้องๆก็แบบ
ใช่ ใช่แล้วก็แบบ
enjoy สุดๆวันนั้น
ยิ้มแย้มได้กินแบบไอติมได้กินอะไรโอ้โห
แล้วหนูไปเล่านิทานด้วยนะ
ผมไปเล่านิทานอยู่แล้วเพราะว่าแบบ
เอาไปเล่านิทาน
เราเริ่มเปิดแบบหนังสือสมุดแล้วก็ให้แบบน้องๆเนี่ยดู
อ่า
เขาจะได้แบบได้ข้อคิดจากนิทานนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ว่า
support ต้อง support คุณพาเวลนะจ๊ะนี่
ได้ไหมกัน ครับผม
แล้วพอปีนี้ล่ะ
ปีนี้นะครับเราก็น่าจะไปทางตามธีมนี้นะครับของทางสุด สัปดาห์ครับ Change for Future ครับเปลี่ยนเพื่อยั่งยืน
Change for
หนูอยากเมื่อกี้หนูพูดว่าหนูอยากไปอะไรนะเต่าทะเลอะไรอ่ะ
อยากทำอะไร
อันเราแบบพี่เป๊กพูดเนี่ยเราแบบสัตว์น้ำเพราะว่าเราต้องแบบ
อ่า
sustain หน่อยเพราะว่าโลกของเราเนี่ยเราต้องช่วยกันดูแลรักษาเป็นโลกของทุกคนเราต้องช่วยกันอนุรักษ์
ครับ ครับผม
เป็น environment หน่อยปีนี้เราก็เลยคิดไปต่างๆนานามีทั้งแบบปลูกป่ามีอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าแบบน้องเต่านี่ก็น่าสนใจถือเป็นไอเดียที่ดี
น่าสนใจ
เราแบบอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
เต่างอยเต่างอย
เต่าเอ้ย
อ่ะเอาอีกแล้ว
เต่าเอ้ย
นั่นแหละ
เอาวันนี้ปีนี้ก็คิดว่าจะไปปล่อยต่อกันเหรอหรือยังไง
ยังไม่ผมอันนี้เป็นไอเดีย
อ่ะคิดไป
เป็นไอเดียกว้างๆเป็นไอเดียกว้าง
ต้องรอดูต้องรอติดตาม
อ่ะแล้วพี่เปาเองอ่ะพี่เปาอีก
มีเวลาไปปล่อยแล้วจ้ะ
ๆใช่ก็ตอนนี้ก็ปล่อยเต่าน่าจะปล่อยเต่าที่กองอะแล้วไปปล่อยเต่า
อ่ะตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยที่กองยังไงฮะ
เข้มข้นตอนนี้ก็ประมาณคิว
ครึ่งเรื่องนะครับ
18ละ
ครึ่งเรื่องนะ
เป็นไงบ้างคะมันเข้มข้นเหมือนเห็นมี
ว่า
ลงกันบ้างอะไรเงี้ย
เราไปโลสำคัญที่เป็นของนักแข่งรถ
อ่า
เราไป ในสนามมาแล้วเป็น The Hollow เราไปลงพื้นที่จริงอะ
อ่า
เราเป็นลงรถจริงๆปีนี้นี่คือสุดกว่าปีที่แล้วซิ่งกันแบบยับยับ
สุด
แล้วเรานี่คือลงไปซิ่งเลย
อ่า
แต่อากาศร้อนฉ่ำเลยนี่
อากาศ4 วันติด
โอ้โห
คือร้อนมากใส่ชุด
คิว 14แดด40ที่ผมบอกอะโอ้โหโคตรร้อน
เออ
เป็นไงสนุกไหม
แล้วชุดนักแข่งอะ
เออ
ชุดนักแข่งนี่พี่โอ้โหชุดหมีอะใหญ่แล้วแบบ
ร้อนจริง
คอเต่าถึงนี่มันที่สุด คือเปียกทั้งตัว
ข้างในคือเปียกหมดเลย
ไม่แล้วยิ่งกว่านั้นคือรถแข่งเนี่ยพอมันเป็นรถแข่งคือเขาต้องทำให้มันแบบเบาที่สุดให้มันแบบเร็วที่สุด
เปียก อ่า
เออ
ไม่มีแอร์
เออ
เราไม่มีแอร์นะแบบโอ้โห
เป็นไง
อบเต็มๆแล้วตอนถ่ายแบบ
ร้อนๆเลย
เสียงเข้าไม่ได้เก็บเสียงไวเลส เปิดอะไรไม่ได้
เออ
ร้อนฉ่ำเหมือนเดิมพี่
ประสบการณ์การถ่ายทำรอบนี้ง่ายขึ้นไหมเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากภาคแรกมาแล้ว เรื่องการแข่งรถ
เหมือนเป็น มันจะมีฉากที่แบบต้อง insert หน้าอะไรพวกนั้นที่แบบเราต้องไปแบบขึ้นรถแบบขับอย่างเงี้ย
อ่า รถเล็กรถเล็ก
ใช่รถลิงอะไรแบบนั้นก็ เหมือนเราเคยทำมาแล้วปีที่แล้วด้วย
อ่า
แล้วก็จะ ทำได้เหมือนกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
สำหรับการบางช็อตที่ไม่ได้แบบ ที่มันรับหน้าเราจะขับแล้วรับหน้าไปมันไม่ทันไง
อ่า อ๋อ
เออ
อ่า
part นี้อะไรโหดสุดของการถ่ายทำที่ผ่านมา
โหดสุดเหรอผมว่าคิวนี้เนี่ยเอาเรื่องนะคิวที่ผ่าน
นอกจากอากาศ
มัน
มาเนี่ยสนามแข่งเนี่ย
มี โหดหลายรูปแบบ
จริง
มีทั้งแบบ acting แล้วก็มีทั้งอากาศการถ่ายทำก็ร้อนแต่บอกเลยว่า น่าจะโหดสุดก็เป็นถ่ายรถนี่แหละเพราะว่ามันร้อนมากมันทุกคน
มันร้อนมันร้อนจริงๆโอ้โห
แล้วบางอันซีนอารมณ์อย่างเงี้ย
อืม
ต้องรักกันต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
มันมีซีนหนึ่งอุ้ยบอกเลยว่าเฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยเกือบแล้ว
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
คืออากาศมันไม่ค่อยอำนวยในการแบบจะมา
เออ
ต่อซีนกัน
อ่า
คือที่เราถ่ายอ่ะแค่ยังไม่ถึง take หนึ่งอะขึ้นแบบป้าปั๊บนี่คือน้ำตกละน้ำตกข้างหน้า
ร้อนมากร้อนจริงๆ
cut เลยเราเลิกเลยเราพักเราย้ายวันเลย
แล้ว
เปลี่ยนวันเลย
เปลี่ยนวันถ่ายเลยแดด
พีเตอร์บอกเปลี่ยนวัน
ยกกองว่าอากาศด้วยเหรอ
ร้อนเกิน
เปลี่ยนซีนเลยพีเตอร์บอกว่ามันเล่นเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้
เปลี่ยนเลยมัน ไม่รอด
อารมณ์มันไม่ได้แล้ว feel อารมณ์
ใช่
ใช่คือ
มันไม่ได้มันร้อน
มันเป็นซีน
สภาพอากาศบรรยากาศมันยังไม่ได้เราต้องรอให้มัน feel บรรยากาศดีๆก่อน
อ่ะความเข้มข้นของการแข่งรถซีนอารมณ์ต่างๆแล้วความ moment ความฟินล่ะคะ
อ่า
เออมันจะ double ไหม
เต็มเหนียว
double โหดไหม
ก็ Pit Babe The Series เนี่ยเราเป็นซีรีส์รถแข่ง แต่อันเนี้ยแข่งรถเหมือนเดิมนะแต่เติมของเรื่องเส้นเรื่องของ พลังวิเศษ
พลังพิเศษเราจะมีแบบ
ที่แบบว่าเข้าไปในแลบวิจัยอะไรเงี้ยก็ จะพอ spoil ได้อยู่แล้วก็มี
เป็น location ใหม่
แล้วก็มีวิลลี่ซึ่งรับบทโดยน้องมิวเนี่ยเขาก็มาเป็นเหมือนตัวละครที่แบบว่าคอยทำให้เส้นเรื่องของเบบกับชาลีเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นคอยปั่นคอยป่วน
ครับผม
อืม
ทำให้เบบ
ทำให้ผมต้องโหดขึ้นหน่อยนี่
เออ แล้วทำให้เบบต้องก็ชอบอยู่
มันมีคู่มันมีตัวแปรเหรอครับ
<laughs> มีตัวแปรมีตัวแปรตัวเป็นเกมต้องรอดูต้องรอดู
ไปแล้วใช่นี่
ประมาณเดือนไหน
2 พฤษภาคมนี้ครับ
2 พฤษภาคมจอแล้ว
2 พฤษภาคมนี้ครับ
เร็วๆนี้เลย
คิดว่า2 พฤษภาคมที่ถ่ายจบยัง
จบแล้ว
จบ
แน่ใจแน่ใจ
ต้องจบไป
แน่ใจพี่ปีเตอร์เขาบอกว่าต้องจบก่อนสงกรานต์
อุ้ยเราถ่ายกันแบบอัดมากเราถ่ายกันแบบทุกอาทิตย์คือเรียกได้ว่าแบบจัดหนักจัด
ถ่ายทุกวันเลยไหมคะ
ประมาณ
เต็ม
5วันได้4วัน5วันได้แล้วแต่วันแล้วแต่อาทิตย์
ทุกอาทิตย์แต่ว่าคุณภาพเราก็จัดเต็มตามพี่ปีเตอร์แน่นอนนี่
มี อ่ะหลังจบคุณเบฟเราก็มีถ่าย part ของเราอยู่เนาะสิค่ะ
มีสิงสาราตาย
ก็น่าจะแบบเว้นสักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบไปเวิร์กช็อปหรืออะไรพวกนี้ครับแล้วก็มาลุยกันต่อ
ต่อเลยเพราะว่าพี่ปีเตอร์ก็กำกับเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้ด้วย
กำกับเหมือนเดิม
สุขภาพยังโอเคเนาะแฟนๆเป็นห่วงเพราะเห็นโหงานหนัก
ไหวอยู่
ตอนนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่า
ตอนนี้ก็ภูมิตกเลย
สมองไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ตอนนี้อ่านไม่ค่อยทันอ่าน midterm ไม่ค่อยทันแล้ว
เออ
ไม่ต้องอ่านไปสดๆเลย
เอาจริงๆคืออันนี้เหตุการณ์จริง
ยังไง
คือมันสอบแบบ2 วันติดอย่างที่ผมตอนนั้นคือไปอ่านที่กองด้วยนี่แล้วมาตอนกลางคืนนี่คือกะจะแบบอ่าน
อ่า อ่า
หลับ
อ่า
ตอนกลางคืนนี่คือหลับแล้วตื่นมาตอนเช้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วอ่านตอนเช้า
เขา
ยิ่งกว่า One Night Miracle อันเนี้ย
เป็น
แล้วไปสอบ
morning
เอา Morning Miracle
แล้วไปสอบตอนไหน
แล้วไปสอบตอนบ่าย
เออ
คือเราอ่านแค่แบบไม่กี่ชั่วโมงตอนเช้าแล้วไปเลย
ไปเลยใช่ไหม
คือเหมือนไปแบบลุ้นดวงหน่อยแล้วใช้ ความ การพลิกแพลงหรือว่าการแบบเข้าไป แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าข้างหน้า
Strategy strategy
นะถูกแล้ว strategy หน่อย
แต่ว่าโลที่มันยังขายอากาศร้อนๆยังอยู่เลยอีกไหมหรือไม่มีแล้วจบแล้ว
โอ้ยมียังมีอีก
มีอันนี้จะเป็นอากาศร้อนๆแบบในอินโด
อาจจะมี
ที่ต้องปิดแอร์หมด เพราะว่าเก็บเสียง
ถูก
ร้อนๆเลย
แล้วยังเหลือโลสำคัญ อันดับต้นๆในเรื่องนี้อยู่
บ้านเบบ
ใช่เรายังไม่ได้ถ่ายกันเรายังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้ถ่าย อันนั้นฉากแซ่บๆก็จะไปอยู่นู่นหมด
โลนี้ ว้าย
ฉากแซ่บเหรอ
อะไรนะครับ
ก็ไม่ต้องเตรียมมากเราก็แค่รู้ว่าพี่เตอร์อยากได้แบบไหน
เราแบบ feel เรา feel ไป
คือ feel เขาให้เล่นหลาย take เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ
<laughs>
แต่สุขภาพยังรับไหวเนอะเพราะว่ายุทธมันโหดมาก
ครับ ก็ต้องสู้แหละพี่หนุ่ม
ก็นานๆทีแล้วเราจะได้ออกมาเจอแบบแฟนๆทุกคนก็คิดถึงแล้วก็ ทุกครั้งที่มีงานออกมาก็ยินดีที่จะมาให้ความสุขกับแฟนๆแล้วก็เพราะเราก็มีความสุขที่มีทุกคนมาอยู่กับเราเหมือนกันครับ
อ่า
โอเคฝากกันนี้เนี่ยเวฟ2จะได้ดูกันพฤษภานี้
อ่า
ฝากก่อน Pit Babe แล้วกันครับกับรายการครับ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านครับก็ดูได้เป็นรายการ
รายการนะ ครับเดี๋ยวบอยเจนี่แบบนี้
วาไรตี้
อ่า
เฮฮาตลก
เฮฮาโกโก้
กับพวกเรา 12 คนกับ Pit Babe ครับก็ตอนนี้ ถึง EP สวนน้ำ EP หน้าศุกร์นี้ก็เป็นสวนน้ำแต่เป็นสวนน้ำในเวอร์ชั่น
อืม
เครื่องเล่นที่เอาเรื่องกว่าเดิม
อ่า
ใช่ก็ดูได้ครับทุกวันศุกร์เวลา 4:15 ทางช่องวัน 11ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
และหลังจากนั้นนะครับวันที่ 2 พฤษภาคมนี้เป็น first episode ครับกับ Pit Babe The Series 2 ครับ
ครับผมแล้วหลังจากนั้นเรายังมีอีก
และหลังจากนั้นนะครับปลายปีนี้พบกับพวกเราใน
สิงสาลาตาย
สิงสาราตายครับ Goddess Best You from Day
ว้าย มีแฟนๆด้วย
ว้าย
สิงสาลาตาย
นี่ได้ยิงปืนนะ ผีหลอกอะ
ยิงอะไรมีแต่ผี
ก็นั่นแหละครับดูกันไปยาวๆทั้งปีครับอยู่กับพวกเราพูห์-พาเวล อยู่หน่อยได้อยู่ต้องอยู่
นั่นแหละ ไม่
ใช่ไหม
คือปีที่แล้วแฟนๆเขาบอกว่าเหงา
แบบ
ปีนี้บอกเลยว่าไม่เหงาแน่
คอนเทนต์แบบไม่เต็มนี่ปีนี้คือเราจัดเต็ม พอคอนเทนต์เต็มแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องอยู่กับเราหน่อย
อ่า อ่า
ได้ไหมคะ
ต้องอยู่หน่อยนะ ไม่ใช่ไปอยู่ด้อมอื่นนะเห็นนะบางคนนะฮะ
หนีด้อมเต็มไปหมดนี่นู่น
หนีได้ก็วนกลับมาหน่อยคิดถึง
เดี๋ยวเราจะดึงตัวละ
เออ
โอเค
นั่นแหละครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบั
นะครับ
บ
ขอบคุณครับ
คุณครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งสเต็ปลูกถ่ายรูปกินเลย
มา
เหนื่อยไหมครับ
เสร็จ